สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กันทางช่องเลือดบ้านนอกครับผม คลิปนี้มาอัปเดตแม่แสนดีครับ พอดีว่าเมื่อคืนครับ ประมาณ 9 โมงครับ หรือ 3 ทุ่มเนาะ ป้อผมโทรไปบอกว่าแสนดีจะเกิดแล้ว ผมก็ฟั่งมา ฟั่งมากันแต่น้องผมสองคน มาถึงหันเมือกครับ หันเมือกย้อยออกมาจากกิ๋มมัน แต่บ่ตันสังเกตอย่างอื่นครับ หันว่า เอ๊ะ มันจะเกิดละ พอป้อผมโทรไปบอก มันมีถุงน้ำออกมาละอี้ เปิ้นว่า ผมก็เลยฟั่งเตรียมเฟียงแห้งมาปูฮองครับ <laughs> แล้วก็เอาไฟเอาหยังมาติดครับ เพราะมันจะเกิดเมื่อคืน งัวผมมันบ่เกิดเมื่อคืนสักตั๋ว บ่เกยเกิดเลยครับเมื่อคืน แล้วก็เอาออกมาจากคอกครับ มัดเจือกไว้ ผ่อสีท่ามันก็บ่มีอาก๋านอะหยังสักอย่าง ปกติงัวจะเกิดนี่ มันจะต้องยกหาง คล้ายๆ มันเบ่งครับ เบ่งขี้เบ่งเยี่ยว หางมันจะยกขึ้น เกือบจะตลอดเวลาเลย กระจุบผ่อ เอ๊ะ มันก็บ่มีอาก๋าน ก็เลยมายุบผ่อนี่ มันยังเป๋นเอ็นตึงๆ อยู่นี่ ยังบ่ยุบเตื้อครับ ยังฝังนี่อยู่ ตอนนี้นี่มันยุบอยู่ครับ แต่มันยังมีเอ็นนี่เหลืออยู่ มันก็เลยยังบ่เกิดเตื้อครับ มันต้องยุบกว่านี้ ตรงนี้มันจะยุบลงไป เส้นสองข้างนะครับ ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้มันจะยุบไปเลย แล้วกดไปมันจะบ่ตึงจี้ครับ แล้วก็รอจ๋นแน่ใจ๋ว่ามันบ่มีอาก๋าน มันบ่มีอาก๋านยกหางครับ ส่วนนมนี่ยังตึงได้อยู่ นี่ครับ ยังตึงได้กว่านี้อยู่ เพราะว่าแสนดีนี่มันตั๋วใหญ่เนาะ เต้านมก็เลยใหญ่ตวยครับ ดีอย่างเดียวมันผอมครับ เดี๋ยวมาลุ้นกั๋นครับ ผมกะว่าบ่เกิน 10 วัน นับจากนี้ไปก็ได้ครับ บ่น่าจะเกิน 10 วัน น่าจะพอดีกับก๋ำหนดครับ ตั๋วนี้ พอดูจากสภาพต๋อนนี้แล้ว มันก็ยุบ ยุบพอสมควรละ แต่เหลือแค่เส้นตี้ยังรั้งไว้อยู่ ถ้าเส้นนี่ยุบไปเมื่อใดนี่ก็เกิดแน่นอนครับ ถ้าเฮาหันอาก๋านเบ่งปุ๊บ แล้วก็รวมกับเส้นนี่ยุบไปแล้ว ก็บ่เกิน 4 ชั่วโมงครับ เกิดแน่นอน เมื่อคืนก็รอครับ รอจ๋นแน่ใจ๋ว่ามันบ่ได้มีอาก๋านแบบจะเกิดก่อนก๋ำหนดครับ เลยปิ๊กบ้านกั๋น วันนี้ก็เอาออกมาเลี้ยงแถวๆ หน้าสวนครับ กิ๋นเริ่มอิ่มกั๋นแล้วละ เดินปิ๊กนะครับ เดินเล็มไป แล้วก็ไปเล็มหญ้าในสวนแหมสักหน่อย งัวจะเกิด ถ้าเป๋นไปได้ก็ลดน้ำหนักครับ มันจะได้เกิดง่ายๆ แต่บ่ต้องผอมอย่างงัวผมก็ได้ เอาหมอกหื้อมันหันซี่โครงสักสามซี่ครับ อ้วนเกินไปเดี๋ยวมันจะเกิดยากครับ เกิดยาก ถ้าเฮาบ่มีความฮู้เรื่องก๋านจ้วยดึงลูกมันออก จะลำบากครับ แล้วก็บางทีงัวบางตั๋วมันเกิดเมื่อคืน ก็จะยุ่งยากเรื่องก๋านเซาะหาหมอครับ งัวผมตี้เกิดมาสามตั๋วนี่ เกิดเมื่อวันทุกตั๋วครับ ส่วนใหญ่จะหันอาก๋านตี้มันบ่งบอกว่าจะเกิดนี่ต๋อนเจ๊าครับ แล้วก็จะเกิดประมาณต๋อนบ่ายๆ ทุกตั๋ว เวลาคนเจ็บต๊องก็เหมือนกั๋นครับ คนเจ็บต๊องนี่บางทีอาจจะเมินกว่างัวครับ แต่แม่มั่งเกิดแก้วต๋านี่ อาก๋านออกข้ามวันเลย อาก๋านออกก่อนวันคลอด 1 วันครับ แล้วก็วันตี้จะคลอดก็ครบก๋ำหนดคลอดพอดี พอเฮาเปิดเอางัวออกมา เฮาจะฮู้เลยว่ามันจะเกิดก่อบ่เกิดครับ ต๋อนเจ๊าผมจะผ่อทุกวันครับ ต๋อนป่อยออกคอก เพราะว่ามันใก้จะครบก๋ำหนดละ ถ้ามีหยังผิดสังเกต เฮาจะได้จ้วยเหลือมันตันครับ <coughs> ถ้าใผมีงัวจะเกิดก็เตรียมเจือกผ้า เจือกผ้าประมาณสักวานึ่งก็ได้ เตรียมไว้ เผื่อแม่งัวมันเป๋นงัวสาวครับ มันอาจจะเกิดบ่จ้าง หรืออาจจะใจ๊เวลาเมินในก๋านเกิด เวลาในก๋านเกิดก็บ่ควรจะเกิน 1 ชั่วโมงครับ หลังจากถุงน้ำแตกไปแล้ว เพราะว่าลูกงัวมันจะหายใจ๋คนเดียวบ่ได้ครับ เวลามันอยู่ในต๊องแม่งัวแล้วถุงน้ำมันแตก ต้องดึงออกครับ ถ้าบ่ดึงออกต๋ายครับ ต้องจ้วยดึงออก ถึงมันจะเกิดท่าปกติ แต่ถ้าถุงน้ำมันแตกนี่มันก็อันตรายครับ ข้อดีของงัวตั๋วใหญ่ก็คือ มันสามารถจะเกิดง่ายครับ เกิดง่ายๆ เลย ยิ่งถ้าเป๋นพันธุ์ตี้หื้อน้ำหนักแรกคลอดต่ำๆ มันเกิดง่ายครับ มันเกิดคนเดียวเลย มันเบ่งออกคนเดียวเลย อย่างแสนดีกับแม่มั่ง แม่มั่งนี่ต้องคอยลุ้นครับ ว่ามันจะเกิดคนเดียวได้ก่อ ลูกมันออกมาถูกท่าก่อ อันนี้เฮาต้องจ้วยผ่อครับ แต่แสนดีนี่มันจะเบ่งออกมาคนเดียวเลย เหมือนไอ้อินนี่ผมบ่ได้ไปยุ่งไปเกี่ยวอะไร มันจะนอน จะฮู้คนเดียวครับ งัว แต่แม่มั่งนี่ต้องคอยครับ คอยมัดไว้ แสนดีนี่บ่ได้มัดเลย งัวตั๋วตี้ฮู้ก็ฮู้ครับ ฮู้โดยสัญชาตญาณ แต่แม่มั่งนี่บ่ค่อยฮู้เรื่องครับ แต่ถามว่าเลี้ยงลูกดีก็เลี้ยงลูกดีครับ หื้อลูกงามครับ นี่ตั๋วน้องมัน นี่ตั๋วปี้มันครับ นี่ ลูกแม่มั่งตึงสองครับ มันเป๋นงัวไส้ก๋างๆ ครับ มันกิ๋นอะหยังเข้าไปมันก็จะอ้วนสมบูรณ์ งัวแม่ มันแทบจะบ่ผอมเลยนะ ต่างจากไอ้อินครับ ไอ้อินนี่เป๋นงัวปู้ โครงกระดูกจะมาก่อนเปิ้นครับ นี่ความสูงมันก็ใก้เคียงกั๋นแล้วนี่ แต่ตั๋วมันยังบ่เต้ากั๋นนะครับ ความสูงนี่ใก้เคียงกั๋นอยู่ วันดีนี่อายุ 2 ปี๋ครับ ส่วนอีนี่ปี๋น้อยๆ ครับ ปี๋กับ 2-3 เดือนอยู่ แต่ความสูงมันมาเร็วครับ งัวตั๋วโป้มันใหญ่เร็ว จิ๊นมันจะบ่นักอย่างงัวแม่ครับ ช่วงนี้ฝนก็บ่ตกแล้วครับ ใจ๊น้ำโต่งในก๋านเอาเข้าแปลงหญ้าครับ แปลงหญ้าพาโกลา หญ้าก็บ่ค่อยใหญ่แล้วครับ หญ้าธรรมชาติ จะมีหญ้าบางตี้ตี้เว้นไว้ครับ บ่เอามันไปป่อย บ่เอามันลงเตื้อครับ เดี๋ยวแหมน้อยน่าจะได้เอาออกไปแถวฮิมข้างตางถนนเก่าครับ จะมีถนนเก่าอยู่ หั้นละ หญ้างามอยู่ครับ เป๋นหญ้าธรรมชาติเหมือนกั๋น แต่จะกิ๋นได้สัก 4-5 วันน่าจะได้อยู่ครับ แต่มันเดินไก๋หน่อย เดี๋ยวก็น่าจะป่อยอยู่ในสวนนี่นะครับ บ่ไปไหนละ พอจะพัก คนจะพักก็ไล่เข้าไปอยู่ในลวดครับ ต้อนเข้าไปอยู่ในลวดปู๊น แล้วก็เดินไฟครับ กั้นไว้ ถ้ามีแปลงหญ้านักๆ มันจะดีกว่านี้ครับ แปลงหญ้ามันมีน้อย เป๋นเรื่องตี้ต้องแก้ไขกั๋นต่อไปครับ ก็สู้กั๋นต่อครับผม ราคางัวก็ถือว่ายังสูงอยู่ จ้วยกั๋นผลิตงัวออกมานักๆ ครับ อยู่ดีมีสุขทุกคนทุกท่านครับผม ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ